สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันอังคารที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับตลาดในวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่ เรียบร้อยแล้วดัชนีปิดที่ 1,206.39 จุดนะครับลดลง 29.46 จุดนะครับคิดเป็น 2.38% นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้มูลค่าการซื้อขาย 50,188.43 ล้านบาทเรียกว่าโอ้โหใกล้แล้วนะใกล้ 1,200 จุดแล้วตรงจุดนี้เรียกว่าพรุ่งนี้จะ หลุด 1,200 ไหมก็ต้องมานั่งติดตามกันในขณะที่ทางด้านของ ก็มีข่าวมาทางด้านของรัฐบาลเองนะหรือว่ามีความคาดหวังนะว่าการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ในวันพรุ่งนี้นะจะได้เห็นกนง.เนี่ยมี มติในการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง นะครับอีกข่าวหนึ่งคือนายกรัฐมนตรีมีการสั่งการให้แต่ละกระทรวงไปจัดทำนะครับนโยบายเร่งด่วนในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะเพื่อช่วยขับเคลื่อนการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยในไตรมาสแรกปีนี้ให้เติบโตไม่น้อยกว่า 3.2% นะเช่นเดียวกับไตรมาสสุดท้ายของปี 67 นะต้องบอกเลยว่าเห็นตลาดหุ้นไทยลงมาดำดิ่งแบบนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าทิศทางเศรษฐกิจไทยข้างหน้านี้เป็นอย่างไรได้เป็นอย่างดีตรงจุดนี้ ด้วยว่า เป็นอะไรที่ผมว่าแต่ละคนต้องพึ่งพาตัวเองนะอยู่ต้องดำรงเอาตัวเองให้อยู่รอดนะครับปลอดภัยนะครับแนวรับอยู่ที่ใดเป็นอะไรที่ตอบได้ ยากเหมือนกันถ้าเกิดว่าความเชื่อมั่นความมั่นใจของ นักลงทุนยังไม่กลับคืนมาสู่ ตลาดหุ้นรวมถึงต่างชาตินะฮะเรียกว่า รอต่างชาตินี่กลับมาซื้อหุ้นไทยแบบว่าอย่างยั่งยืนนะแต่ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เห็นแสงสว่างเนี่ยเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัด มหาชนสักครู่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นก็ลงไปเกือบ30จุดวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะแบบว่าตกหนักมากๆใกล้
ครับผม
1,200 จุดแล้วครับ
ครับคือต้องมองตลาดหุ้นไทยก็ยังค่อนข้างจะ sensitive นะครับต่อปัจจัยลบแล้วก็ไม่ได้ reaction ภาพบวกสักเท่าไหร่นะครับ จริงๆวันนี้ มีตัวเลขของส่งออกที่ต้องบอกว่าค่อนข้างดีกว่าคาดนะครับ
อืม
การขาดดุลการค้าก็น้อยกว่าคาด แต่ว่าดูเหมือนตลาดเองเนี่ยก็ ยังผันผวนไปตาม งบของรายบริษัทที่ยังมีบางตัวที่ earnings ออกมาต่ำเป้าอยู่นะครับ แม้ว่าในภาพรวมเนี่ยกำไรตลาดเองอาจจะไม่ได้ต่ำกว่าที่ตลาดคาดไปแบบนี้สำคัญแต่ว่าภาพตัวหุ้นที่มัน อยู่ในโน้มขาลงอยู่นะครับก็ทำให้เซ็ตเองเป็นภาพการย่ำฐานแล้วก็มีแรงปรับลดสถานะมาต่อเนื่องครับ
ครับผมสถานการณ์เป็นแบบนี้นะฮะเรียกว่าพอ เรียกว่าใกล้ 1,200 จุดแล้วนี่คุณกรภัทรมีคำแนะนำนะฮะกับนักลงทุนอย่างไรครับ
ครับคือตอนนี้ต้องบอกภาพหนึ่งครับว่าตลาดเองต้องการ catalyst ใหม่ๆนะครับที่จะมากระตุ้นให้ฟื้นตัวขึ้นมานะครับแต่ในภาพรวมเองเนี่ยอย่างที่เราเคยเรียนไปก่อนหน้านี้ว่าถ้าเรามาดูหุ้นรายตัวนะครับในเชิง valuation แล้วก็ valuation ของตลาดด้วยเนี่ยต้องบอกว่า มันมีหุ้นที่ valuation นะครับ deep discount หรือว่าอยู่ในโซนถูกเนี่ยค่อนข้างมากนะครับเมื่อเทียบกับ
อืม
ช่วง การปรับตัวในอดีตหลายๆรอบด้วยกันนะครับก็ทำให้ผมคิดว่าเราคงต้องมอง หุ้นเนี่ยเป็นโอกาสการลงทุนกลางยาวนะครับในหุ้นที่ deep value แล้วก็ธุรกิจยังคงสามารถแข่งขันได้ในช่วง 1-3 ปีข้างหน้ามากกว่าครับผม
ครับผมนะสถานการณ์แบบนี้นี่กรอบความเคลื่อนไหวแนวรับแนวต้านเรามองว่าอย่างไรครับ
ครับวันพรุ่งนี้แนวรับจะอยู่ที่ 1,190 นะครับแล้วก็แนวต้านก็อยู่ที่ 1,230 มา 235 ครับผม
ครับผมนะเห็นมีข่าวมาว่าวันพรุ่งนี้ทางด้านของรัฐบาลเองก็อยากจะเห็นกนง.นะครับลดอัตราดอกเบี้ยคุณกรภัทรมองถ้าเกิดว่าเขาลดดอกเบี้ยจะส่งผลดีต่อหุ้นกลุ่มไหนครับตรงนี้ครับ
ครับจริงๆต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยก็ อาจจะต้องการปัจจัยบวกใหม่ๆนะครับซึ่งถ้าเกิดมีการลดดอกเบี้ยเซอร์ไพรส์ตลาดก็จะเป็นภาพบวกได้นะครับจริง ถ้าดูในมุมมองของเราเองก็มองว่าโอกาสในการลดดอกเบี้ยก็มีนะครับเพราะว่า domestic demand เนี่ยถือว่าอาจจะฟื้นตัวช้ากว่าที่คิดนะครับแล้วก็ อัตราเงินเฟ้อนะครับยังดูเหมือนจะอยู่ในขอบล่างของเป้าแบงก์ชาติอยู่นะครับแต่ก็เป็นเหตุผลที่เพียงพอที่แบงก์ชาติอาจจะลดดอกเบี้ยได้เพียงแต่ว่าถ้าดูเอมของแบงก์ชาติเองเนี่ยนะครับซึ่งเขา กังวลในเรื่องตัวภาระหนี้นะครับมันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันที่กนง.อาจจะคงดอกเบี้ยนะครับในรอบนี้แต่ว่าถ้าถาม base view เราเนี่ยเราให้โอกาสในการลดดอกเบี้ยเนี่ย 70% วันพรุ่งนี้นะครับ
อืม
ถ้าไม่ลดเนี่ยรอบถัดไปโอกาสในการลดจะสูงขึ้นแต่ว่าถามว่าทำไมเราถึงให้ 70% เนี่ยแล้วก็ดูปัจจัยที่เราได้เรียนไปก่อนหน้านี้แหละนะครับว่าถ้าดูเหตุผลด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยสูงแล้วก็ภาพตัว bond yield ทั้งตัวสั้นตัวกลางเนี่ยมันลงมาเรื่อยๆด้วย
อืม ครับผม
แม้ว่านักเศรษฐศาสตร์จะไม่ได้คาดแต่ว่าตลาดเองมี expect ว่าดอกเบี้ยจะลงครับผม
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือ มุมมองของคุณกรภัทรวรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัด มหาชนนะเรียกว่าให้กรอบนะครับแนวรับอยู่ที่ 1,190 จุดแนวต้านอยู่ตรง 1,230 จุดถึง 1,237 จุดนะครับนี่คือช่วงของกล้วยหอมกับ กูรูนะครับในช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการก่อติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของ ERW นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่3บาท6สตางค์เพิ่มลดลง26สตางค์คิดเป็น 7.83% ส่วนตัวที่2นะครับ CPO นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่49บาท25สตางค์ลดลง2บาท50สตางค์คิดเป็น 4.83% ส่วนตัวที่3นะครับ BAM นะครับวันนี้ราคาปิดที่6บาทลดลง45สตางค์คิดเป็น 6.98% และตัวที่4นะสปานะครับหรือว่า SPA นะครับวันนี้ราคาปิดที่4บาท78ตังค์ลดลง57สตางค์คิดเป็น 10.65% นะครับนี่คือ4หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนนะครับสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรนะครับหรือไปเสี่ยงดวงในวันพรุ่งนี้อย่าลืมศึกษานะครับทำการบ้านดูเทคนิคดูกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของ4หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์ลิเบอเรเตอร์จำกัดวันนี้แนะนำมา2ตัวตัวแรกนั่นคือตัวของบางจากหรือว่า BCP นั่นเองนะครับรูปแบบของกราฟเลยนะคุณอภิวัฒน์บอกว่า มีลุ้นขึ้นต่อนะครับให้แนวรับที่36บาทแนวรับถัดไปที่34บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่38บาทต้านถัดไปที่40บาทวันนี้ราคาหุ้นของบางจากปิดที่36บาท75สตางค์ลดลง50สตางค์คิดเป็น 1.34% ส่วนแซบ2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ K-Bank นะครับรูปแบบของกราฟแล้วต้องบอกเลยว่าภาพหลักยังเป็นบวกนะครับให้แนวรับที่153บาท50สตางค์แนวรับถัดไปที่150บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่158บาทต้านถัดไปที่164บาทนะครับนี่ราคาหุ้นของ K-Bank ปิดที่154บาท50สตางค์ลดลง3บาทคิดเป็น 1.90% นะครับนี่คือ รายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนที่ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดีย HOONINSIDE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับ กูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม